มาลองด้วยนะครับกับส่วนเสริมที่ชื่อว่า SelectedItem นะครับ พอดีไปอ่านเจอในกลุ่ม
วงเล็บเปิด3วงเล็บปิดแบ่งปันความรู้ไอทีเฟซบุ๊กและอีกหนึ่งเพจ
แบ่งปันความรู้ IT ใน Facebook นะครับผมเป็นโพสต์ของคุณขออนุญาตนะครับนะขออนุญาตร่วมเผยแพร่ด้วย
ชัยชัยมีลิงก์ heading level 3
คุณชัยชัยมีนะครับผมได้แนะนำส่วนเสริมตัวนี้น่าจะไม่ได้อยู่ใน store ปกติใน Add-on Store นะครับ
ผู้มีส่วนร่วมลิงก์1วัน
เดี๋ยวลองอ่านรายละเอียดกันก่อน
Graphic menu button add-on that I use
อ๋อก็อาจจะเป็นส่วนเสริมที่คุณชัยชัยมีใช้
SelectedItem
ชื่อว่า SelectedItem นะครับ นี่ผมใช้ NVDA 2024 จุดจุดอะไรเนี่ยจุด3นะครับ ร่วมกับ PPA ตาทิพย์เริ่มสับสนเวอร์ชัน NVDA ซะแล้วสิผมเนี่ยบนระบบปฏิบัติการ Windows 11 23 H2 นะครับผมก็ตอนนี้ใช้เบราว์เซอร์อ่านบนหน้าเว็บนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ
โดยปกติ เวลาเปิดเข้าไปใน Folder NVDA จะโฟกัสอยู่ที่ไฟล์แรก และอ่านชื่อให้ฟัง แต่ไม่ได้ select
เออจริงนะครับ เนี่ยคุณชัยชนีบอกอย่างนี้
ไฟล์แรกเอาไว้
คือปกติเราใช้จอหรือใช้ NVDA คือเอาตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วบ่ายโมงแล้วนะครับ ค่าปกติของ Windows ครับ เวลาเราเข้าไปได้ C ได้ D หรือใน Folder อะไรก็ตาม เขาจะพูดชื่อ Folder หรือไฟล์ไฟล์แรกที่เขาโฟกัสอยู่ แต่จะบอกว่า not selected ก็คือไม่ได้เลือกไว้
Button ดูเพิ่มเติม
เนี่ยครับ แต่ว่าส่วนเสริมตัวนี้จะช่วยได้ เขาจะ select ให้นะครับ
ได้มหาภาค Google มหาภาคคอม
แล้วก็คุณชัยชัยมีก็ได้แปะลิงก์เป็น Google Drive เอาไว้ให้นะครับ
SelectedItem V มหาภาค 2024.07.20 มหาภาค NV
ก็เป็นตัวนี้เนาะก็เป็นลิงก์ตัวนี้เลย
Visit the link google.com
วิธีการผมก็จะขออนุญาตดาวน์โหลดตัวนี้ตามเลยนะครับ ก็จริงๆเพื่อนๆคนตาบอดนะครับ สามารถเข้าร่วมกลุ่มนี้ได้ก็ชื่อตอนนี้ชื่อว่าอะไรนะ แบ่งปันความรู้ IT นะครับ ก็เข้าร่วมกลุ่มได้เพื่อที่จะไปดาวน์โหลดตัวลิงก์นี้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้อยู่ใน Add-on Store ตามปกตินะครับ ผมกด Enter เดี๋ยวผมขออนุญาตด้วยละกัน จะแปะเอาหน้าเว็บ Facebook กลุ่มเนี้ยเพื่อให้เพื่อนๆได้เข้าไปตามหานะครับ ส่วนตัวลิงก์ Google Drive ก็มาตามหาในกลุ่มนะครับผมเพราะว่าเป็นลิงก์ของคุณชัยเชมีนะ ผมกด Enter ตึ้ง
กำลังโหลดเพจ http: การโหลดเสร็จสมบูรณ์
โหลดมาแล้ว แล้วผมก็ต้องแท็บพอกด Enter ที่ลิงก์ Google Drive ของคุณชัยเชมีก็ต้องแท็บมาที่
Main landmark รายการเลือก toolbar เปิดด้วยเมนูเพิ่มทางลัดไปดาวน์โหลด button
แท็บมาเรื่อยๆ จนเจอ download button แล้ว Enter นะครับ
กำลังโหลดเพจ
โหลดมาแล้วครับน่าจะโหลดเสร็จ
การดาวน์โหลดเสร็จสมบูรณ์
เสร็จแล้วผมก็ขออนุญาตปิดหน้าต่างให้หมดก่อนนะ ครับ
Desktop of Studio 49
เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ เราลองไปที
Sound DPC 1 of 10 DPC Item
่ This PC แล้วก็ไปที่ Folder ใด Folder 1 แล้วกัน
Item Release DPC เรา M Media ที่มัน YouTube Home เรา1 คอลัมน์1 1 M Music เรา2คอลัมน์
ไปที่ Folder Music อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ปกติถ้าเรายังไม่ได้มีส่วนเสริมใด ไม่ว่าคุณจะใช้ NVDA JAWS หรือว่า Narrator ตัวอ่านจอภาพตัวใดก็ตามนะครับ พอเรากด Enter ไปในโฟลเดอร์นั้น
Item view iTunes not selected 1 of 8
เขาก็จะบอกว่า iTunes not selected อย่างเงี้ยก็คือโฟกัสที่โฟลเดอร์แรกหรือไฟล์ตัวแรกนะครับ แล้วถ้าเราอยากจะเข้าโฟลเดอร์นี้ก็ต้องกดลูกศรลงและลูกศรขึ้น หรือไม่ก็ Control Space เนี่ย
Space selected.
ให้เขา selected เนี่ย
Space not selected.
เพราะเข้ามาครั้งแรกทุกครั้งนะครับ เขาจะโฟกัสอยู่ที่ตัวแรกและ not select ก็คือไม่เลือกไว้ โดยส่วนใหญ่ที่ผมทำสื่อสอน ผมก็จะบอกว่าให้ลูกศรลง
Jingle 2 of 8
และลูกศรขึ้น
iTunes 1 of 8
เขาถึงจะ select แล้วก็ enter เข้าไปได้ใช่ไหมครับ
Item view album artwork not selected 1 of 5
นะ เนี่ย อัลบั้ม artwork พอเราเข้ามาตัวแรกก็ not select อีกแล้วเนี่ย ถ้าเรากด enter เลย มันก็จะไม่โฟกัสไม่เข้าไปให้นะครับ ส่วนเสริมตัวนี้ SelectedItem จะมาแก้ pain point สำหรับคนที่รู้สึกว่าไม่อยากกดลูกศรลงและกดลูกศรขึ้นกลับมา หรือไม่อยากกด Control Space นะครับ เพื่อ select หรือ not select นะครับ เดี๋ยวขออนุญาต
Desktop list DPC 1 of 4
ผมไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดก่อน เพราะ
Recycle DP
ตอนนี้ผมยังไม่ได้ติดตั้งส่วนเสริมตัวนี้เนาะ
DPC item
คือจะมาลองด้วย ตอนนี้กลายเป็นบริการหมอคอมขอลองด้วยไปกับทุกคนนะครับ
Item view D
เมื่อเราดาวน์โหลดส่วนเสริมตัวนี้มา แล้ว
Recycle bin เรา48 Home เรา1คอลัมน์1 1 of 59 Desktop Video เรา
หาโฟลเดอ ร์
Desk Doc Download คอลัมน์ Item view to
ดาวน์โหลดดาวน์โหลด ผมหาดาวน์โหลดให้เจอนะเพื่อนๆ แต่ละคนมีวิธีการเข้าแตกต่างกัน แล้วก็
On selected item v dot 2024.07.20 dot NVDA add on 1 of
เนี่ยครับ เราก็จะเจอตัวไฟล์นี้ที่เราดาวน์โหลดมาจากลิงก์ Google Drive ของคุณชัยชยมีนะครับ SelectedItem ก็กด Enter ตึ้ง
Add on installation dialog are you sure
แล้วก็แท็บมาที่ปุ่ม
Yes button Alt plus Y
yes เพื่อทำการติดตั้ง Enter
Download Restart NVDA dialog change were made to Yes button 4
แล้วก็เขาจะให้เรา restart อยู่ที่ปุ่ม yes ก็ Enter ซ้ำตึ้ง NVDA ก็จะปิดแล้วก็เปิดใหม่แบบอัตโนมัติให้เราอ่ะหลังจากนั้นนะครับ
PPARP
เราลองไปที่เดิมไหม
Desktop list DPC 1 off Restart DP DPC item
This PC แล้วผมไปที่โฟลเดอร์เดิมแล้วกัน
Home เรา1 คอลัมน์1 1 M Music เรา2คอลัมน์
มาที่โฟลเดอร์ Music เดี๋ยวกด Enter เข้าไปด้วยกันนะครับ
Item view iTunes 1 of 8
เขาจะบอกว่า iTunes อย่างเงี้ย1 of 8 คือเขา selected ไว้เลยนะครับ หรือเลือกไว้แล้วอัตโนมัติ เขาจะไม่พูด not selected วิธีการเช็คว่ามัน select จริงไหมก็กด enter
Item view album artwork 1 of 5
เนี่ยเข้าไปเลยครับ แล้วอยู่ที่อัลบั้ม Artwork เป็นโฟลเดอร์ที่ 1 เหมือนกัน ซึ่งพอเป็นโฟลเดอร์ที่ 1 เขาเลือกไว้เลยอัตโนมัติ เราจะกดเข้าไปเลยก็กด enter ไม่ต้องไปกดลูกศรลงและลูกศรขึ้น enter ตึง
Item view cat 1 of 6
เนี่ย ก็เข้ามาที่ Cat อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ คืออยู่ที่ว่าถ้าคุณยังรู้สึกยังชอบใช้งานแบบเดิมๆ คือเข้ามาถึงปุ๊บ ให้เขาบอกว่าโฟลเดอร์นั้น ไฟล์นั้นให้ not selected ก็คือไม่เลือก เราต้องการเลือกเองก็เลือกลูกศรลง ลูกศรลง หรือลูกศรขึ้น ลูกศรขึ้นกลับมา แต่ถ้าต้องการที่เข้ามาแล้วให้ Folder ตัวแรกสุด หรือไฟล์ที่อยู่ตัวแรกสุด ให้เขาเลือกให้อัตโนมัติ ส่วนเสริมนี้จะช่วยท่านได้นะครับ ชื่อว่า SelectedItem แต่ผมเองก็ใน Add-on Store ไม่มีนะครับ แต่ก็ลองไปหาที่อื่นผมก็ยังไม่เจอเนาะก็เลยดาวน์โหลดจากคุณชัยชัยมีเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต ในส่วนของ YouTube แล้วกันในช่อง 1414 Plus แล้วก็เดี๋ยวใน Facebook ก็จะแปะในส่วนของ ลิงก์ไปยัง Facebook ของกลุ่มแบ่งปันความรู้ IT นะครับ ที่เป็นโพสต์ของคุณชัยชัยมีโดยตรงที่เพื่อนๆสามารถลองไปโหลด แต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ สามารถกดขอเข้าร่วมกลุ่มกับเขาได้ แต่ต้องทำตามข้อกำหนดของเขาด้วยนะครับ อ่ะ โอเค วันนี้ก็มาลองด้วยกับบริการหมอคอม 1414 Plus นะครับ กับอีกส่วนเสริมหนึ่งที่เดี๋ยวนี้มี ลักษณะการ ตั้งค่าใช้งานอะไรที่เพิ่มเพิ่มเพิ่ม แล้วมีส่วนเสริมเยอะไปหมดเลย ผมบอกเลยว่า โอ้โห ส่วนเสริมเยอะจนผมเองสอนอะไรไปเนี่ย ตัวคนสอนเองยังจำจะไม่ค่อยได้เลยครับว่า ส่วนเสริมตัวนั้นทำอย่างนั้นตัวส่วนเสริมอย่างนี้ทำอย่างนี้ เพราะว่ามันยังมีพวก ส่วนเสริมที่ขึ้นด้วย selected ตัวอื่นอีกเนาะแต่ตัวนี้คือ SelectedItem นะครับ มาเรียนรู้ไปด้วยกันลองด้วยไปด้วยกันกับบริการหมอคอม 1414 Plus ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม